อย่างที่น่าชื่นชมค่ะคุณผู้ชมพาไปที่บ้านผาปังนะคะที่จังหวัดลำปางค่ะซึ่งชุมชนแห่งนี้ถือว่ามีการนำเศษไม้ไผ่เศษตะเกียบเศษไม้ลูกชิ้นนำมาทำพลังงานไฟฟ้าและพลังงานก๊าซในครัวเรือนจะทำอย่างไรบ้างนั้นติดตามได้จากรายงานค่ะ
ตำบลผาปังเนี่ยเป็นพื้นที่แล้งก่อน พอพื้นที่แล้งปุ๊บเนี่ยนะฮะเราก็มาออกแบบเขาเรียกว่าออกแบบ การใช้ประโยชน์นวัตกรรมเชิงพื้นที่ หรือว่าทางคือเรามีพื้นที่เราฐานชีวภาพเรามีอะไรบ้าง เราจะอยู่รอดอย่างไรเพราะว่าค่าใช้จ่ายด้านพลังงานเนี่ย มัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะค่าน้ำมันค่าแก๊สค่าไฟฟ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้จ่ายเราก็เลยมาออกแบบว่างั้นเราจะใช้อะไรอะไรเป็น พลังงานล่ะ เพื่อที่จะมาทดแทน
ตำบลผาปัง อำเภอแม่พริก จังหวัดลำปาง เป็นตำบลที่เล็กที่สุดในประเทศไทย มีเพียง ห้า หมู่บ้าน สี่ร้อยหกสิบสอง ครัวเรือน มีประชากรราว หนึ่งพัน คน ส่วนมากเป็นผู้สูงอายุ ในอดีต ตำบลแห่งนี้ประสบปัญหาภัยแล้ง ชาวบ้านทยอยออกจากหมู่บ้านไปทำงานในเมือง ด้วยมีภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่มเชิงเขา เป็นพื้นที่ป่าสงวนกว่า สามพันห้าร้อย ไร่ ที่เป็นป่าไผ่ ปลูกไผ่ตามสวนป่าไร่นาอีกกว่า หกร้อย ไร่ จึงทำให้ชุมชนแห่งนี้มีต้นไผ่เป็นพืชเศรษฐกิจ ด้วยเหตุนี้ ชาวบ้านจึงรวมตัวกันช่วยคิดพัฒนาชุมชน ด้วยการนำเศษวัสดุจากไม้ไผ่เป็นพลังงานทดแทน โดยนำเศษกิ่งไม้ไผ่รวมทั้งเศษไม้จากโรงงานตะเกียบมาอบด้วยความร้อนสูง ได้ถ่านบริสุทธิ์เป็นเชื้อเพลิงที่มีพลังงานประสิทธิภาพสูง จากนั้นนำถ่านไผ่บริสุทธิ์นี้ไปเปลี่ยนเป็นแก๊สสังเคราะห์หรือซินแก๊ส โดยผ่านเตาปฏิกรณ์แบบภูมิปัญญา ใช้เป็นเชื้อเพลิงทดแทนน้ำมัน สำหรับสูบน้ำเพื่อการเกษตร สามารถลดค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันเชื้อเพลิงกว่าร้อยละแปดสิบ หากนำแก๊สสังเคราะห์เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้า ระบบไฮบริดซินแก๊สโซลาริสคาร์บอน ได้ไฟฟ้ากำลังการผลิต สามถึงสามสิบ กิโลวัตต์ นำมาใช้เป็นไฟฟ้าในครัวเรือน สามารถแก้ไขปัญหากระแสไฟฟ้าได้ และเมื่อนำถ่านบริสุทธิ์ไปผลิตเป็นเชื้อเพลิง ทดแทนก๊าซหุงต้ม ก็จะช่วยลดค่าใช้จ่ายให้กับครัวเรือน
ฐานชีวภาพที่เรามีท้องถิ่นเนี่ยก็มีพวกเศษไม้เศษฟางข้าวอะไรต่างๆที่เขาเผาทิ้งกันทั่วไป เราเผาแบบ ใช้วิชาวิทยาศาสตร์เข้ามามาประกอบ นะมันก็กลายเป็นพลังงานความร้อน ชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าพลังงานความร้อนเขาเรียกว่าแก๊สสังเคราะห์ ก๊าซสังเคราะห์คือซินแก๊ส เอาไปใช้ในครัวเรือน เอาไปสูบน้ำแทนน้ำมันถ่านคือเชื้อเพลิงชนิดหนึ่ง ที่ผลิตเป็นแก๊สแล้วก็เอาไปทดแทนน้ำมันได้ ประหยัดกว่าน้ำมัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดต้นทุนค่าใช้จ่าย สร้างมูลค่าเพิ่มในท้องถิ่นอยู่
บ่มีมลพิษบ่มีอันตราย จับได้บ่ฮ้อนบ่หังบ่มีระเบิดนะฮะมันก็ปลอดภัยสำหรับ ไอ้แม่บ้าน คนทำกับข้าวก็อยากเชิญชวนให้ คนไทยเฮานะเจ้ามาหันมา หมู่เฮาเนี่ยหันชาวบ้านเฮาเนี่ยหันมาใจแก๊สอย่างอีคือลดค่าใช้จ่ายบ่แพงละ
และนี่คือชุมชนต้นแบบพลังงานทดแทนด้วยการบริหารจัดการเศษวัสดุเหลือใช้นำมาสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมบ้านผาปังโมเดลอำเภอแม่พริกจังหวัดลำปางส่งเกียรติศักดิ์ชัยศิลป์ถ่ายภาพวัฒนีบุญเก่ง NBT เชียงใหม่รายงาน